สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิงอีสาน ประวัติปัดตำนานเมือง คลิปนี้ใบบุญขออนุญาตหยิบยกนำเอาเกร็ดทางประวัติศาสตร์มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ถึงความเป็นไปเป็นมาของลาวอาสา ที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นในบ้านในเมืองสมัยยุคอดีต จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ลาวอาสานั้นเพิ่นก็ได้กลายมาเป็นบรรพบุรุษชาวไทยเชื้อสายลาวในหลายๆท้องที่ ลาวอาสาที่กำลังนำเสนอสู่พี่น้องท่านผู้ชมอยู่นี่ มีความเป็นมาจังใด กะมาไปเบิ่งไปฟังนำใบบุญกันครับ ในปีพุทธศักราช 2352 ต้นแผ่นดินรัชกาลที่2 มีชาวนครพนมกลุ่มหนึ่ง หนีความขัดแย้งลงมาทางกรุงเทพโดย ครั้งนั้นกะได้มีการโปรดเกล้าให้ไปอยู่ทางสมุทรปราการ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3กะได้โปรดเกล้าให้ย้ายจากสมุทรปราการ ไปตั้งรกรากปักฐานที่พนัสนิคมชลบุรี ซึ่งก็ได้ปรากฏในสารานุกรมภาคอีสาน บันทึกไว้ว่าพ.ศ. 2352 อุปหาสศรีวิชัย บุตรของเจ้าเมืองนครพนมคนเก่า ซึ่งบ่พอใจที่บ่ได้เป็นเจ้าเมืองอยู่แล้ว เกิดวิวาทบาดหมางกับเจ้าเมืองนครพนม จึงได้พาไพร่พลชาวเมืองนครพนม จำนวนถึง 2,000 คน อพยพโยกย้ายหนีลงมาทางกรุงเทพ ทั้งนี้ก็ยังปรากฏในพงศาวดาร รัชกาลที่2ฉบับของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ตอนหนึ่งว่า ฝ่ายที่เมืองนครพนมณเดือนอ้าย พระบรมราชาเจ้าเมืองนครพนม อุปหาสสื่อท้าวชัย วิวาทกันขึ้นด้วยบ่าวไผ่อุปหาส กับบ่ย่อมเป็นผู้น้อย จังผ้าสมัครผักพวกบุตรหลาน ท้าวเพีย อพยพมาสวามิภักดิ์ ประมาณ 2,000 คนเศษ มาถึงยังกรุงเดือนยี่ โปรดเก้าให้ไปตั้งบ้านอยู่ข้องมหาวงศ์เมืองสมุทรปราการ ขั้นทำบัญชีตรวจเบิ่งชายฉกรรจ์ก็มี860คน จังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ท้าวอินทิสาร บุตรคนใหญ่ของอุปหาสศรีวิชัย เป็นพญาปลัดเมืองสมุทรปราการสิได้เบิ่งแง่งบ่ให้กรมการ คมเหงเล่า ชาวนครพนมส่วนหนึ่งซึ่งมีอุปหาสศรีวิชัยเป็นหัวหน้า และแก่ท้าวอินทิสารผู้เป็นบุตร ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพญาปลัดเมืองสมุทรปราการ ได้ตั้งรกรากอยู่ที่ข้องมหาวงศ์เมืองสมุทรปราการต่อมาอีกถึง20ปี จากนั้นต่อมาชายฉกรรจ์จากเมืองนครพนม860คน ซึ่งตั้งอยู่ที่ข้องมหาวงศ์ ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกองลาวอาสาปากน้ำและก็อีกส่วนหนึ่งได้ไปตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่อ่างศิลาริมทะเลเมืองชลบุรี ขั้นพอถึงสมัยรัชกาลที่3เมื่อช่วงปีพ.ศ. 2371 ก็จังได้มีการให้ชาวนครพนม ซึ่งเป็นกองลาวอาสาปากน้ำเมืองสมุทรปราการ ไปตั้งเมืองขึ้นใหม่ และก็ได้พระราชทานนามเมืองว่า เมืองพนัสนิคม และก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งให้ท้าวอินทิสารบุตรอุปหาสศรีวิชัยเมืองนครพนม เป็นพญาอินทรอาสา เจ้าเมืองพนัสนิคม ดังนั้นชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีจึงสืบเชื้อสายไปจากเมืองนครพนมในอดีต ดังปรากฏอยู่ในพงศาวดารรัชกาลที่3ฉบับของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ตอนหนึ่งว่า หัวเมืองกรมทานั้นพวกลาวอาสาปากน้ำตั้งขึ้นในแผ่นดินพระพุทธเลิศล่ารัชกาลที่2ภายหลัง เมื่อปีชวดสำริดศกจุลศักราช190 พ.ศ. 2371 พวกลาว บ่สบายขอไปตั้งอยู่เมืองพระรถ จังโปรดเกล้าให้ตัดเอาแขวงเมืองชลบุรี เมืองฉะเชิงเทรา มาตั้งเป็นเมืองพนัสนิคม ตั้งเจ้าเมืองเป็นพระอินทรอาสา แล้วก็ในปีพ.ศ. 2372 มอบให้พระอินทรอาสา เกี่ยกล่อมคนลาวที่เมืองนครพนม เมืองสกลนคร เมืองปากห้วยหลวง เมืองมหาชัยกองแก้ว และก็เมืองต่างๆ เข้ามาอยู่เมืองพนัสนิคม ซึ่งก็มีคนลาวอพยพเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะเห็นว่าเจ้าเมืองได้ให้ความคุ้มครอง และก็ซอยเหลือญาติพี่น้องที่เข้ามาอยู่อาศัยเป็นอย่างดี จากนั้นก็ได้มีการแยกย้ายกันออกไปเป็นกลุ่มมีลูกมีหลานถือกำเนิดเกิดขึ้นอยู่ตามตำบลหมู่บ้านต่างๆบ่ว่าสิเป็นทั้งหมอนนางหน้ารืกบ้านสร้างหนองปลือหนองเหียงหัวถนน สะสี่เหลี่ยมไร่ท่องกุดงงบ้านเชิดหน้าพระธาตุในปัจจุบันเป็นต้น เมืองพนัสนิคมจังเป็นแหล่งอาศัยของ ชาวลาวหลายละลอกที่อพยพเข้ามาในสยามยุคนั้นสมัยนั้น บ่ว่าสิเป็นกลุ่มลาวอาสาและก็ชาวเมืองนครพนมสกลนครที่เข้าร่วมกับเจ้าอนุวงศ์ เมื่อครั้งรัชกาลที่5เพิ่นได้เสด็จมาเมืองนี้ มีเรื่องเว้าเรื่องเล่าว่า ลาวตอนนี้แต่งโตแบบสยามแล้ว เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่ที่ยังนุ่งสิ้นไว้ผมยาวอยู่ ครับอันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับลาวอาสา ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นในสยามยุคอดีต ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้า สู่พี่น้องฟังถึงการ กำเนิดเกิดขึ้นในยุคแรกจนกระทั่งทุกมื้อนี้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายลาวก็ได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับหลังจากได้มาอยู่อาศัยในผืนแผ่นดินไทยก็ได้มีการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆจนเท่าปัจจุบันนี้ ได้นำมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราว ความเป็นไปเป็นมาของบ้านเมือง ไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ